ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ห้ามสวดชินบัญชรนะครับ เป็นคำแต่งใหม่สวดได้บาป ห้ามสวดปฏิจจสมุปบาทด้วยนะครับ เพราะไม่ทำให้เกิดปัญญา ไม่ได้เกิดความเห็นถูก ไม่ละกิเลสแต่เพิ่มกิเลส และห้ามสวดแผ่เมตตานะครับ เป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดของชาวพุทธ เพราะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ซึ่งจะอธิบายในคลิปนี้ และก็จะอธิบายปฏิจจสมุปบาทโดยละเอียดนะครับ การสวดมนต์เพื่อขอเพื่อได้สิ่งที่ดีกับชีวิต เพื่อป้องกันภัยค้าขายดีเหล่านี้ครับ เป็นการสวดเพิ่มกิเลส ไม่เป็นปริตร ไม่เป็นคำที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนะครับ เพราะว่าแม้เอาคำพระพุทธเจ้าเช่นเมตตสูตรมาสวดเป็นต้น เอาคำอิติปิโสหรือสวดของคำพระพุทธพจน์ แต่ด้วยจุดประสงค์ผิด เป็นการสวดเพื่อลาภ ไม่ได้เป็นไปเพื่อละ ไม่ได้เป็นไปเพื่อมีเมตตานำหน้า ไม่เป็นการสาธยายเพื่อพ้นทุกข์ สวดเหล่านั้นไม่เป็นปริตร ไม่ป้องกันภัย ไม่ต่างจากนกแก้วนกขุนทอง แล้วก็เพิ่มกิเลสทุกๆครั้งที่สวดนะครับ โดยเฉพาะการสวดชินบัญชรนะครับ ห้ามสวด เพราะเป็นคำแต่งใหม่แล้วก็แต่งผิดทำให้เป็นบาปกับผู้สวด เพราะอะไรครับ แต่งใหม่ด้วยความเห็นผิด เอาพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกมาประทับที่ส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นการดึงพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกลงต่ำ ไม่ควรมาประทับที่ร่างกายของเรานะครับ คิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้สิ่งที่ดีกับชีวิต พระองค์ปรินิพพานแล้ว พระอรหันต์ปรินิพพานแล้ว ไม่มาประทับนะครับ จึงเป็นการแต่งใหม่ พระพุทธเจ้าไม่ให้บัญญัติในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติ และในคาถาสวดชินบัญชรครับ สวดเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต ให้ได้สิ่งที่ดี นี่ก็ผิดแล้วใช่ไหมครับ พระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อละ แต่นี่สวดเพื่อได้เพื่อขอเพื่อเป็นสิริมงคล นั่นก็คือเพิ่มกิเลสเพิ่มบาป ทำให้ได้กิเลสคือโลภะเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว จะบอกว่าสวดแล้วชีวิตดี ความดีไม่ได้วัดว่าเราจะได้สิ่งที่ดีในชีวิตนะครับ แต่ดีที่แท้จริงคือดีที่ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า และห้ามสวดแผ่เมตตานะครับ เป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดของชาวพุทธ เพราะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร การสวดแผ่เมตตาครับ สัพเพสัตตานะครับ แผ่เมตตาให้ทั้งตัวเอง ให้เจ้ากรรมนายเวร ก็เป็นเรื่องที่ผิดนะครับ ทำไมนะครับ เพราะว่าสวดเพื่อให้เขาเมตตาเรา สวดเพื่อให้เราได้สิ่งที่ดี แล้วก็สวดเพื่อป้องกันภัยจากคนอื่น ทุกอย่างที่กล่าวมาครับ สวดแผ่เมตตาเพิ่มกิเลสทั้งนั้นเลย ไม่ได้เป็นไปเพื่อมีเมตตาจริงๆ ดังนั้นแม้เอาเมตตาสูตรนะครับ ท่องเมตตาสูตร สวดบาลีหรือแปลแล้วก็ตาม แต่สวดไม่ได้มีเมตตาจริงๆครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันภัยเพื่อให้ได้สิ่งที่ดี เพื่อให้เขาเมตตา เป็นการเพิ่มกิเลส ต่างกับพระภิกษุที่ท่านสวดเมตตาสูตรนะครับ ที่ท่านสวดด้วยจิตที่เมตตาเป็นปริตป้องกันภัยจากอมนุษย์ เพราะท่านมีเมตตานำหน้า แต่เราเอาคำพระพุทธเจ้ามาสวดเพื่อแสวงหากิเลส จึงเป็นการสวดมนต์ที่ผิดไม่ตรงตามคำสอนที่ถูกต้อง และการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ครับ ที่ถูกต้องคือต้องได้ฌานนะครับ ถึงจะแผ่ไปทั่วทุกทิศได้ ไม่ใช่แผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เรายังไม่มีเมตตา ที่มีกำลังในพระไตรปิฎกจึงแสดงชัดเจนครับว่าการจะแผ่เมตตาได้ ต้องได้ถึงฌาน ดังนั้นขณะนี้มีเมตตากับศัตรูคนรอบข้างหรือยัง หรือเป็นโลภะกับคนรอบข้าง ขณะนี้มีเมตตาหรือเปล่า ถ้าไม่รู้ความจริงของเมตตาที่กำลังเกิดในขณะนี้ ก็ไม่สามารถถึงฌานได้เลย ดังนั้นการท่องสวดมนต์ปัจจุบันจึงเป็นการสวดมนต์ที่ผิด ไม่ได้มีการเข้าใจคำสอน เป็นการเพิ่มกิเลสโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ และประเด็นห้ามสวดปฏิจจสมุปบาทครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าทำไมต้องเลือกปฏิจจสมุปบาท ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ครับ พระพุทธเจ้าไม่เคยให้พระปัญจวัคคีย์ พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอริยสาวกรูปใด บอกว่าเธอจงท่องปฏิจจสมุปบาท แต่มีให้พิจารณาปฏิจจสมุปบาท เห็นไหมครับ ต่างกันแล้วนะครับ ดังนั้นการสวดปฏิจจสมุปบาทอ้างว่าเป็นสาธยาย เราใช้คำว่าสาธยายผิดนะครับ เพราะสาธยายต้องหมายถึง การกล่าวพระพุทธพจน์ด้วยเกิดปัญญาทบทวน ด้วยความเข้าใจถูกทบทวนในสิ่งที่เข้าใจแล้ว เช่น กล่าวว่าอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขาร ในปฏิจจสมุปบาท ต้องรู้ว่าอวิชชาคืออะไร ไม่ใช่ท่องแบบอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขาร ท่องปฏิจจสมุปบาท นกแก้วนกขุนทอง ท่องปฏิจจสมุปบาทได้ไหมครับ ท่องได้สอน เด็กท่องได้ไหมครับ ท่องได้ เด็กเข้าใจอะไรไหม นกแก้วเข้าใจอะไรไหม ว่าอวิชชาคืออะไร อวิชชาไม่รู้อะไร เมื่อคุณเลือกสวดบทใดบทหนึ่ง และคิดว่าดีใช่ไหมครับ นั่นแหละครับถูกโลภะกิเลสหลอก ดังนั้นเลือกสวดปฏิจจสมุปบาท ก็แสดงถึงความต้องการกิเลสที่คิดว่าจะได้สิ่งที่ดี ได้โลภะโดยไม่รู้ตัว จึงห้ามสวดปฏิจจสมุปบาทนะครับ แต่ฟังให้เข้าใจปฏิจจสมุปบาทในคลิปนี้ที่จะอธิบายต่อไป ซึ่งปฏิจจสมุปบาทคือสภาพธรรมะ มีแต่ธรรมะนะครับ เป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน โดยนัยยะกับคำว่าอิทัปปัจจยตา ความหมายก็คือทั้งสองศัพท์นะครับ ต่างกันแค่พยัญชนะ แต่อรรถะความหมายเหมือนกันคือ เป็นธรรมะซึ่งอาศัยปัจจัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้น คือทุกสิ่งทุกอย่างในขณะนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะได้เห็น ได้ยิน คิดนึก หรือการเกิดมาในชาตินี้ ความสุขความทุกข์ของเราในชาตินี้ ต้องมีปัจจัยให้เกิด ไม่ใช่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆ นี่คือมีปัจจัย คือมีปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้น ขณะนี้เห็นต้องมีอะไรเป็นปัจจัยครับ ถ้าไม่มีตาก็เห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นตาเป็นปัจจัยให้เกิดการเห็น ต้องมีสิ่งที่ปรากฏทางตา ต้องมีกรรมเป็นปัจจัยด้วย ที่จะทำให้เราได้เห็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี นี่คือความละเอียดของความเป็นปัจจัย เป็นปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวัน พอเราเข้าใจตรงนี้ว่าเป็นธรรมะเป็นปัจจัยให้เกิดธรรมะอีกอย่างหนึ่ง อวิชชาครับ ต้องเข้าใจในปฏิจจสมุปบาทว่าไม่รู้อะไร ทรงแสดงอวิชชาที่ลึกซึ้งคือความไม่รู้นั้นเป็นอวิชชา8ประการ คือไม่รู้ทุกข์ประการที่1 ประการที่2ไม่รู้สมุทัย ประการที่3ไม่รู้นิโรธ ประการที่4ไม่รู้มรรค ประการที่5ไม่รู้ธรรมะที่เป็นส่วนอดีต ประการที่6ไม่รู้ธรรมะส่วนที่เป็นอนาคต ประการที่7ไม่รู้ธรรมะส่วนที่เป็นอดีตและอนาคต ประการที่8ไม่รู้ธรรมะที่เป็นปฏิจจสมุปบาท คือไม่รู้ความจริงปฏิจจสมุปบาท ดังนั้นไม่รู้นั้นต้องเข้าใจว่าไม่รู้ทุกข์คือไม่รู้ธรรมะในขณะนี้ที่เกิดแล้วก็ดับไป ขณะนี้เห็นเกิดดับหรือเปล่าครับ การรู้ทุกข์ไม่ใช่รู้ว่ากำลังทุกข์ใจอยู่กำลังทุกข์กายอยู่ ก็เป็นเราทุกข์เป็นเราสุข เป็นเราที่ทุกข์ก็ไม่พ้นจากความเป็นเรา ก็ไม่ได้เป็นธรรมะ ก็เป็นอวิชชา เพราะอวิชชาต้องรู้ว่าเป็นธรรมะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ทุกขอริยสัจคือความจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นทุกข์ แม้ความสุขก็เป็นทุกข์นะครับ เพราะเกิดแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นการไม่รู้ทุกข์คือไม่รู้ว่าเห็นกำลังเกิดดับ ขณะนี้เห็นเกิดดับไหมครับ ไม่ใช่ไปดูลมหายใจแล้วก็บอกกองลมดับไปดับ ขณะนี้ล่ะครับ เห็นดับไหม ต้องเป็นปัญญารู้ประจักษ์ตัวจริง ไม่ใช่ขั้นคิดนึกนะครับ นั่นไม่ใช่รู้ทุกข์ตามคำพระพุทธเจ้า คำพระพุทธเจ้าลึกซึ้ง และธรรมะของพระเจ้าก็ลึกซึ้งรู้ได้ยาก ไม่ใช่แค่กองลมดับ กองลมดับไป ความรู้สึกทุกข์ดับไป เป็นคิดนึกไปหมด ปัญญาจึงมี3ระดับ สุตตมยปัญญาขั้นการฟัง จินตามยปัญญาขั้นคิด และภาวนามยปัญญาคือปัญญาที่ประจักษ์ตัวจริงในขณะนี้ที่กำลังเกิดดับเห็นตอนนี้เห็นตลอดใช่ไหมครับแต่ความจริงที่ลึกซึ้งคือเห็นแล้วต้องดับไป จึงมีได้ยินมีเสียงมีคิดนึกขณะที่คิดนึกก็ต้องมืดขณะที่ได้ยินก็ต้องมืดแต่ทำไมสว่างตลอดเพราะเราไม่เห็นเกิดดับทำไมถึงไม่เห็นเกิดดับ เพราะไม่มีปัญญาถึงปัญญาระดับสูงที่เห็นการเกิดดับและจะเห็นการเกิดดับได้ ก็ต้องผ่านปัญญาขั้นการฟังที่รู้ความจริงก่อนในขั้นการฟังว่าธรรมะที่เป็นทุกข์นั้นคืออะไร คือธรรมะที่มีจริงที่เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้กระทบสัมผัสเป็นต้น เหล่านี้ครับเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่ใช่เราเป็นทุกข์ นี่คือถ้ายังไม่รู้ก็ยังมีอวิชชาในทุกข์และมีอวิชชาไม่รู้ในสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ เราโทษคนอื่นโทษตัวเองโทษคนนั้นคนนี้ที่ทำให้เราทุกข์ใจทุกข์กาย ถ้าไม่มีกรรมปัจจัยถ้าไม่มีเหตุแห่งทุกข์ถ้าไม่มีตัณหาความติดข้องในความเป็นเราติดข้องในสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราก็จะไม่เกิดเราก็จะไม่ทุกข์ใจแต่เพราะเรามีโลภะความติดข้องนั่นแหละครับคือสมุทัย และโลภะกำลังมีในขณะนี้ไหม กำลังเกิดแต่ก็ไม่รู้นี่คือความลึกซึ้งของสมุทัย ที่มีอวิชชา แล้วก็มีอวิชชาในนิโรธไม่เห็นความจริงของธรรมะที่ไม่เกิดแล้วก็ไม่ดับ นิพพานไม่ใช่ความสุขหรือบุญกุศลในขณะนี้ แต่นิพพานจะรู้ได้เมื่อปัญญาของพระอริยบุคคลเกิดขึ้น ดังนั้นจึงมีอวิชชาในนิโรธ และมีอวิชชาในมรรคในหนทางดับกิเลส เราไม่รู้หนทางที่ถูกต้องว่าคืออะไร หนทางความจริงครับในการรู้ธรรมะ ก็ต้องรู้จักธรรมะว่าธรรมะกำลังมีในขณะนี้ ธรรมะคือขันธ์ห้าที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นามรูปโดยย่อ จิตเจตสิกรูปโดยสาม ความจริงของธรรมะที่เป็น ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เรา เนี่ยแหละครับการรู้ความจริงของธรรมะเหล่านี้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา โดยเริ่มจากปัญญาขั้นการฟัง ย่อมถึงนิโรธคามณีปฏิปทาทางสายกลางซึ่งเป็นมรรคมีองค์8เป็นทางดับทุกข์จริงๆแต่เราไม่รู้จึงไปปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรม ไปกำหนดรูปนั่งรูปนอนไปเลือกธรรมดูลมดูจิต โดยไม่รู้จักว่าธรรมะคือขณะนี้ ลืมอนัตตาลืมว่าธรรมะเลือกไม่ได้ก็ผิดกับอนัตตา จึงเป็นข้อปฏิบัติผิดเพราะรูปนั่งรูปนอนไม่มีมีแต่ธรรมะซึ่งเป็นรูป28จึงสมมุติผิดการกำหนดสมมุติจึงต้องสมมุติให้ถูกตามคำพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้าจะอันตรธานเพราะ พยัญชนะผิด อัตถะก็จะผิด การใช้คำว่ารูปนั่งรูปนอนเป็นต้น จึงเป็นคำสอนที่ไม่ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การกำหนดรู้ลมดูลม เป็นตัวตนโลภะ ไม่ใช่อานาปานสติ เลือกรู้ลมก็จึงไม่ใช่สติ เป็นข้อปฏิบัติผิด เอาจิตอยู่กับลมอยู่กับกาย จึงเป็นข้อปฏิบัติเนื้อร้ายในพระพุทธศาสนา เป็นอวิชชานั่นเอง คือไม่รู้ในหนทางที่ถูกต้อง ดังนั้นอวิชชาก็ไม่รู้ในมรรค และอวิชชาที่ไม่รู้ในธรรมะส่วนอดีต คือธรรมะที่กำลังดับไปก็ไม่รู้ เห็นนิ่งอยู่ตลอด เสียงกำลังเกิดดับ แต่ก็ไม่รู้ธรรมะ แต่คิดนึกไปว่าเสียงดับ เป็นเรื่องราวที่คิด ก็ยังไม่รู้ตัวจริงที่เกิดดับ จึงไม่รู้ธรรมะส่วนอดีต เมื่อไม่รู้ธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ ก็ไม่รู้ธรรมะส่วนอดีต และไม่รู้ธรรมะส่วนอนาคตด้วย ที่กำลังจะเกิดอะไรเป็นปัจจัย และไม่รู้ธรรมะส่วนที่เป็นอดีตและอนาคต และประการสุดท้ายข้อที่ 8 ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท คือ ไม่รู้ความจริงของความเป็นปัจจัยของธรรมะว่า เมื่อมีความไม่รู้ก็เป็นปัจจัยให้เกิดอะไรครับ เกิดการทำกรรมดีไม่ดีซึ่งเป็นสังขารเป็นเจตนา เพราะไม่รู้ความเป็นปัจจัย ถ้าเรารู้ความจริงแม้ขั้นการฟังในปฏิจจสมุปบาท เราก็จะไม่โทษใครนะครับ เพราะไม่มีใครให้โทษ เพราะมีแต่ธรรมะเป็นปัจจัย หน้าที่คือมีวิชา คือปัญญารู้ทุกข์ รู้สมุทัย รู้นิโรธ รู้มรรค รู้ธรรมะส่วนอดีต รู้ธรรมะส่วนอนาคต รู้ธรรมะที่เป็นอดีตและอนาคต และรู้ปฏิจจสมุปบาท รวมความว่าต้องมีการรู้ธรรมะที่เป็นปัจจุบันขณะนั่นเอง ด้วยสติปัญญาที่เกิดจากขั้นการฟัง นั่นแหละครับ จะเป็นวิชาปัญญา เพราะฉะนั้นเราเข้าใจปฏิจจสมุปบาท ต้องเข้าใจว่าธรรมะคืออะไรก่อน จึงเข้าใจปฏิจจสมุปบาทได้ เพราะฉะนั้นอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ในความเป็นธรรมะ เมื่อไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ จึงมีปัจจัยให้ทำบุญทำบาป มีสังขารซึ่งเป็นปุญญาภิสังขาร คือการทำบุญประการต่างๆ ให้ทานรักษาศีลเป็นต้น มีอปุญญาภิสังขาร คือเจตนาที่เป็นไปในการทำบาป และอเนญชาภิสังขาร คือเจตนาที่เป็นไปในกุศลขั้นอรูปฌานเป็นต้น นี่คือความจริงซึ่งเป็นสังขาร คือเจตนาเจตสิกที่เป็นไปในกุศลอกุศล เพราะมีความไม่รู้เป็นปัจจัย เมื่อมีการไม่รู้แล้วทำบุญทำบาปเป็นปัจจัยให้เกิดอะไรครับทำให้เกิดวิญญาณ ไม่ใช่ผีร่องรอยนะครับวิญญาณ วิญญาณในที่นี้คือจิตจิตอะไรครับปฏิสนธิจิตวิญญาณคือการเกิดขึ้น ที่สมมุติเรียกว่าเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่เราเกิดเป็นมนุษย์เพราะอะไรครับเพราะมีเจตนาเจตสิกที่เป็นปุญญาภิสังขารกุศลนั้นเป็นปัจจัยให้เราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์เรียกสมมุติว่าเป็นมนุษย์แท้ที่จริงเป็นจิตนะครับ คือปฏิสนธิจิตวิญญาณนั่นเอง เพราะสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณคือปฏิสนธิจิตวิญญาณ ย่อมเกิดนามรูปมีนามคือเจตสิกเกิดพร้อมกับจิตแล้วก็มีรูปที่เป็นปสาทรูป5เป็นต้นหรือกรรมัชรูปเป็นต้น ซึ่งรวมความว่ามีรูปประชุมรวมกันทำให้เกิดเป็นเรียกสมมุติว่าเป็นเราเป็นคนนั้นคนนี้แท้ที่จริงมีแต่นามรูปมีแต่ธรรมะเพราะอาศัยการเกิดขึ้นของจิตขณะแรกนั่นเอง ก็มีการประชุมของธรรมะเกิดขึ้น เมื่อมีนามรูปก็มีสลายตนะ มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ ดูเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีเห็นมีได้ยินมีได้กลิ่นมีลิ้มรสมีรู้กระทบสัมผัสแล้วคิดนึก แล้วลึกซึ้งยังไง ใครเห็นครับ เราเห็นหรือเปล่า พระองค์ทรงแสดงว่าสลายตนะนั้นเป็นจิตที่เห็น ตาของใครครับ ตาของเราหรือเปล่า ถ้าคนไม่รู้ก็คือตาเราสิครับแต่ความจริงตาเป็นรูปเป็นจักขุประสาทรูปทำหน้าที่กระทบสี ไม่ได้ทำหน้าที่เห็น จิตทำหน้าที่เห็นเห็นไหมครับนี่คือความลึกซึ้ง ดังนั้นตาก็ไม่ใช่เราหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่เราเพราะไม่เที่ยงเป็นทุกข์และก็เป็นอนัตตา เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้กระทบสัมผัสคิดนึกก็ไม่ใช่เราคิดนึกเพราะมีการปรุงแต่งของธรรมะจึงเป็นปัจจัยให้เกิดจิตแล้วก็มีเจตสิกปรุงแต่งให้คิดเป็นเรื่องต่างๆนี่คือนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ และสลายตนะ เป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะอย่างไรครับความจริงของปฏิจจสมุปบาทก็คือเพราะอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ การเห็นการได้ยินเป็นต้น เป็นปัจจัยให้มีการกระทบมีผัสสะเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ กระทบอะไรครับกระทบอารมณ์นะครับเช่นเห็นกระทบ กับอารมณ์คือสีเป็นต้นเพราะอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจมีจึงเป็นปัจจัยให้เกิดการกระทบ คือผัสสะเกิดขึ้น กระทบอารมณ์นั้นเป็นปัจจัยให้เกิดการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นลิ้มรสรู้กระทบสัมผัสดังนั้นถ้าไม่มีผัสสะการกระทบอารมณ์โลกนี้จะไม่ปรากฏเลย ดังนั้นถ้าเรากระทบอะไรกับสิ่งที่ดีไม่ดี ไม่มีใครทำให้นะครับผัสสะเป็นปัจจัย พอเราเข้าใจตรงนี้ความเบากายเบาใจ ก็จะดีขึ้นเพราะรู้ว่าเป็นวงจรของปฏิจจสมุปบาทที่จะต้องเป็นไปอยู่แล้วว่าจะต้องกระทบอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีเพราะผัสสะเป็นปัจจัย เมื่อผัสสะมีแล้วย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาความรู้สึก เราสุขเราทุกข์ใครทำให้ ผัสสะนะครับเพราะเรากระทบอารมณ์ที่ไม่ดี ทุกข์ใจไหมครับทุกข์กายไหม ผัสสะจึงเป็นปัจจัยให้เกิดทุกขเวทนาทางกายทางใจ กระทบอารมณ์ที่ดีก็เกิดสุขใจสุขกาย นี่แหละครับเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา และเวทนาเกิดแล้วสุขทุกข์เกิดแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะมีกิเลสที่เป็นปัจจัย เราติดสุข สัตว์โลกครับรักสุขเกลียดทุกข์ แล้วก็รักสุขด้วยโลภะ เกลียดทุกข์ด้วยโทสะ ดังนั้นเพราะมีเวทนาความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ ก็ไม่พอใช่ไหมครับพอใจในความสุขนั้นจึงเกิดตัณหาเพราะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา จึงเกิดความติดข้องพอใจในความสุข แม้ความทุกข์ก็ติดข้องได้ไหมครับทานเผ็ดเป็นยังไงครับก็พอใจในความทุกข์นั้น ดังนั้นเราถูกโลภะหลอกถูกตัณหาหลอก หลอกให้เราหลงในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่เหลือเลยแค่สุขแค่ทุกข์ชั่วคราว ความสุขทุกข์หมดไปแล้วแต่เพราะมีความไม่รู้ ติดข้องในความยึดถือว่าเป็นเราเป็นคนที่เรารัก ติดข้องในความพอใจในสุขทุกข์ที่เพียงชั่วขณะ ไม่เหลือเลยหลงสุขหลงทุกข์ในสิ่งที่ไม่มีจริง นี่คือปัญญาที่เริ่มเข้าใจถูกที่จะเป็นวิชชา ตรงข้ามกับอวิชชาเพราะฉะนั้นเกิดชาติการเกิดชราความแก่ มรณะความตายโศกะทุกขะปริเทวะเกิดความทุกข์กาย เกิดความทุกข์ใจประการต่างๆหลากหลายความทุกข์ระทมใจ เหล่านี้ครับเพราะอวิชชาความไม่รู้เป็นปัจจัยทั้งนั้นคือไม่รู้ว่าเป็นธรรมะนั่นเองนี่คือประโยชน์ของความเข้าใจ ปฏิจจสมุปบาทโดยไม่ต้องท่องนะครับแต่เข้าใจคนที่ท่องสวดปฏิจจสมุปบาทจึงไม่ได้เห็นปฏิจจสมุปบาท หลงในคำสวดคิดว่าจะได้สิ่งที่ดี จึงหลงตามคำที่คนกล่าวด้วยความไม่รู้พระองค์ให้พิจารณาปฏิจจสมุปบาท โดยตรัสกับพระอานนท์ด้วยนะครับว่า ปฏิจจสมุปบาทเธออย่าคิดว่าง่ายนะอานนท์ปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องลึกซึ้งแต่คนสมัยนี้คิดว่ายังไงครับปฏิจจสมุปบาทง่ายแค่เอาไปท่อง นั่นก็คือขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ดังนั้นเราเริ่มมีวิชาปัญญา ซึ่งจะทำให้เป็นหนทางที่ถูกคือทางสายกลางที่เป็นทางสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นอริยมรรคมีองค์8ที่เป็นทางที่รู้ความจริงของธรรมะที่ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในธรรมะที่เกิดแต่ละขณะ ถ้าเราเข้าใจธรรมะแต่ละขณะ ปัญญาที่เกิดก็จะละอวิชชาความไม่รู้ได้ ทีละเล็กทีละน้อยนั่นเองครับถ้าใครเห็นประโยชน์ของคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันแชร์เผยแพร่ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่รับฟัง และเข้าใจว่าสวดมนต์ที่ถูกต้องนั้น ความจริงนั้นเป็นอย่างไรก็ขออนุโมทนาครับ